วันนี้ได้ฤกษ์นะ ลองให้พิโกโลเจอกับหมาจริงๆจังๆครั้งแรก คือครั้งก่อนๆเนี่ยแค่โฉบเฉี่ยวนิดๆหน่อยๆ แต่ครั้งนี้คือ เอาหมามานั่งแล้วให้มองหน้ากันก่อนเลย หลายคนคงถามว่าทำไมถึงให้เจอกันเร็วจังนะครับ คืออยู่อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วเนาะ น้องจะได้ชินแล้วก็จะได้แบบไม่เครียดเลย อ่ะ เก๊ๆกังๆ กลัว เดินมาลูก เดินมา เดินมาทุกอย่างอยู่ในความดูแลของป๊านะจ๊ะ กลัวลูกกลัวต้องถามแม่ก่อนไหม ปรึกษาแม่ไหมยังไงดี เขามีอะไรที่ต่างจากหนูหรือเปล่า ไม่มีแต่หนูก็ยังเก๊ๆกังๆอ่ะถามแม่ก่อนอ่ะหลบหลบหลบ คุณแม่ยังไง คุณแม่ให้ผ่านไหม say yes หรือ say no ยังไงคุณแม่ เออ <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นหญิงโม หนูก็นั่งเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์สถานไปก่อนนะลูก ยังเล่นกับเขาไม่ได้ ให้นั่งมองหน้ากันเฉยๆ นะจ๊ะ ณ จุดนี้ อ่ะ ดีขึ้น เข้ามาดม ดมลูกดม โมไม่ต้องกลัวลูกโมไม่ต้องกลัว อ่ะพิกโกโลต้องเป็นฝ่ายกลัวลูก ตอนนี้กลับตาลปัตรไปหมดแล้วงง อ่ะพิกโกโลก็ค่อยๆดม ค่อยๆดมว่าเขาจะโอเคไหม โมก็ดูว่าเด็กนี่คืออะไร ตัวอะไร ยังไง เออ แล้วน้องก็เดินไป ดม ดมทำความรู้จักก่อน อันนี้เขาเรียกหมาลูก หมาน้อย อันนี้หมาลูก แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยมีอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวให้เจอทีละตัวเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มจากตัวเดียวก่อนนะ อาทิตย์แรกๆเนาะ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปจะต้องเป็นเควินนะลูกนะ โอเค สู้ๆ มีอีกแปดชีวิตให้เจอจ้า